สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับช่วงแวะเที่ยวริมทางกับนักข่าวบ้านนอกเราอยู่กันที่ศูนย์บริการ ลำตะคองนะครับที่นี่นะครับเขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่พักผ่อนของศูนย์บริการลำตะคองนะครับ ก็จะเป็นนะครับจุดชมวิวนะครับบริเวณเขื่อนลำตะคองทั้งหมด รวมไปถึงด้านหลังของนักข่าวบ้านนอกอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสถานี จับเปลี่ยนรางรถไฟนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่สถานี นะครับ จะเป็นชื่อว่าคลองขนานจิตนะครับ ตรงนี้จะใช้รางรถไฟที่เขาจะสับหลีกกัน แล้วก็ ขณะนี้นะครับทางรถไฟรางคู่นะครับ จะลอดอุโมงค์นะครับ จะเป็นอุโมงค์ทะลุภูเขานะครับ ตอนนี้เจาะไปถึงจะสุดก็ไปถึงตัวคลองไผ่แล้วนะครับ ก็อีกไม่นานนะครับรถไฟรางคู่รู้ว่ารถไฟความเร็วสูงนั้นนะครับก็จะวิ่งทะลุเขานะครับ โดยไม่วิ่งผ่านตัวนะครับ ไม่วิ่งเลาะเขานะครับจะวิ่งทะลุเขาเข้าไปเนื่องจากว่าเป็นช่องอุโมงค์นะครับ ที่ การรถไฟนั้นได้ สร้าง อุโมงค์ทะลุเข้าไป แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดชมวิวของศูนย์บริการลำตะคองนะครับ แล้วก็ตรง ข้างหน้าท่านนี้นะครับ ก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเขายายเที่ยงนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ เรือนจำชั่วคราวนะครับ เขาเขื่อนลั่น ตรงที่นี้นะครับจะมีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มุมสวยๆแล้วก็รวมไปถึงบนเขายายเที่ยง เดี๋ยวเราจะพานะครับไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้ว่ามีอะไรบ้างติดตามได้นะครับในช่วงแวะเที่ยวริมทางกับข่าวบ้านนอกครับ